เซลฟี่เซลฟี่ นะ อ๋ออยู่ฝั่งนี้ วิดีโอวิดีโอมา เอ้ยอย่างงอแงสิอย่างงอแงสิ มามามา เออ โอเคโอเค มาพี่บอกขอช็อตหนึ่ง ไม่ถ่ายกับพี่เลยมา
โอ้
ทุกคน หมดเวลาแล้วไม่ได้เติมเงิน ที่นี่หยอดเหรียญได้เปล่าอ่ะ ไม่ได้ต้องไปแล้วเขาต้องใช้พื้นที่ต่อไง เอาถ่ายรูปสุดท้ายมามาหัวใจหัวใจ ได้ไหมครบไหม อาทีละมุมทีละมุม หูแมวไม่ได้มันยกสูง ต้องไปแล้วนะ ต้องไปแล้ว อย่าให้ยกสูงสิ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ เจอกันเจอกันงานรวมพลหน้า พรุ่งนี้แล้วนะกัน อะไรขอถ่ายรูปกับห้องเย็นแป๊บนึงได้ไหม <laughs> ไปแล้วต้องไปแล้วต้องไปแล้ว bye bye Pit Babe The Series นะซีซั่นสองด้วย ซีซั่นสอง ยังเลย bye bye ครับ
สำหรับเมื่อสักครู่นี้นะคะ คนที่ขึ้นมาร่วมสนุกกับคุณพาเวลนะคะสามสิบท่านค่ะติดต่อ รับของรางวัลด้านหลังเวทีได้เลยนะคะ สามสิบท่านเมื่อสักครู่นี้นะคะที่ขึ้นมาร่วมสนุกกับคุณพาเวลนะคะติดต่อรับของรางวัลจากทางทีมงานได้ที่ด้าน